สวัสดีครับบรรยากาศค่ำๆมื้อนี้เนาะครับ อ่าจักประมาณจักสี่โมงแลงนี่แหละนะครับสี่โมงแลง นะครับลมแห้งนะครับ อ่าลมหนาวก็พัดเข้ามาได้ อ่าสามมื้อนะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สามลุงเชียรก็สิพาพี่พาน้องนะครับมายางเลาะเบิ่งสวนนะครับบรรยากาศค่ำๆเนาะครับเนาะบรรยากาศยามค่ำลมแห้งนะครับมื้อนี้ก็คงสิบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกนะครับ อ่ามายางเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนจักหน่อยนะครับเนาะ ครับ สวนลุงเชียรก็เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสาน นะครับปลูกหลายอย่างปลูกทุกอย่างแหละนะครับผลไม้รากไม้ที่กินได้นะครับเนาะโอ้มีมดแดงพร้อมตัวนี้ นะครับ <laughs> มีมดแดงพร้อมนะครับ นี่ผลไม้ในสวนนี่ก็ <laughs> นะครับกินได้เลยนะครับเพราะว่าบ่มีสารพิษบ่มียาฆ่าแมลงอหย่างดอกนะครับ เฮา เฮาออกมาหัวมาสวนแล้วนะครับเฮาก็มีอ่าผลไม้รากไม้นะครับอันไหนพอกินได้เฮากินไปเลยนะครับอย่างกล้วยสุกอย่างบักซิดาอหย่างสินะครับเนาะบักฮุงสุกอหย่างสิล่ะนะครับ ก็ต้องปกครับ ต้องปกสำหรับการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนของลุงเชียรเนาะเฮ็ดผสมผสานนะครับเพื่อมีอยู่มีกินนะครับในอ่าครัวเรือนนะครับ เดี๋ยวลุงเชียรสิพาพี่พาน้องย่างรอเบิ่งสวนจักหน่อยนะครับเนาะลักษณะการปลูกของลุงเชียรก็ปลูกแบบผสมผสานนะครับปลูกแบบผสมผสานบ่ได้ว่าเป็นโซนของอีหยังอีหยังเนาะครับเนาะ <laughs> นี่ก็ จังต้นบักพร้าวนี่ก็สิมีอ่าฝรั่งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบักเขียบนะครับเป็นบักเขียบ นะครับต้นบักพร้าวนี่ต้นน้อยๆก็แท่งจันแล้วนะครับเนาะ นะครับก็เพื่ออ่ามีอยู่มีกินนะครับเพื่อมีอยู่ อ่ามีกินในครัวเรือนนะครับเนาะ อ่ากล้วยนะครับเนาะ อ่าบ่ได้ <laughs> บ่ได้รักษาดีเท่าที่ควรเนาะแต่ก็พออยู่พอกินอยู่ดอก อ่าสลับไปนี่ครับนี่ก็บักหมากนะครับเนาะต้นหมาก นะครับ ลุงเชียรก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละครับคือตรงตามเจตนารมณ์ของลุงเชียร นะครับเนาะ ที่หวังว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนขึ้นมานะครับก็สิมีของกินของอยากเนาะครับเนาะในสระน้ำก็มีปลาในนาก็มีข้าวนะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นหน้าเขานะครับอ่าตรงนี้ก็สิดันดันขึ้นมาให้มันเป็นอ่าคู่ใหญ่ๆนะครับ อ่าสำหรับปลูกต้นหมากรากไม้นะครับเนาะ ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ก็พี่น้องผู้ใดเนาะผู้สีชื่นชอบนะครับในการอ่าเฮ็ดหน่วยเฮ็ดสวน นะครับอ่าก็ลงมือเฮ็ดได้เลยนะครับลงมือเฮ็ดได้เลย นะครับมันบ่ยากมันบ่ยากนะครับเฮ็ดหน่วยเฮ็ดสวน เนาะเฮาบ่ได้รดน้ำมัน อ่ามื้อนึงนะครับมันก็บ่ตาย นะครับ <laughs> บ่ได้รดน้ำมันมื้อสองมื้อมันก็บ่ตายนะครับเนาะ อ่าบักพร้าวนี่ลุงเชียนก็สิปลูกอ่า บ่ได้มีแต่เฉพาะบักพร้าวน้ำหอมนะครับอ่าลุงเชียนนี่ก็สิมี อ่า พร้าวนะครับเนาะบักพร้าว อ่าหลายๆอย่างจังบักพร้าวกะทิจังซี่เนาะ อย่างบักพร้าวกะทิหรือว่าบักพร้าว อ่า บักพร้าวแกงบักพร้าวแกงของเฮาที่เอามาเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังนะครับบักพร้าวบ้านเฮานะนะครับลุงเชียนกับปลูกคือกันเนาะครับเนาะ ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ มันมีทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในสวนเฮานะครับ ลุงเชียนก็สิปลูกผสมกันไป นะครับหลายๆอย่างเนาะ นะครับ บ่ได้ บ่ได้จำกัดว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะครับเนาะอ่ามีพื้นที่ว่างตรงไหนก็เสียบกันเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับในส่วนปุ่นในโซนที่เฮาแฮมเห็นไกลๆอยู่ปุ่น นะครับเนาะ มันก็สิเป็นบักพร้าวแกงทั้งปุ่นนะครับเนาะ นี่พี่น้องสิสังเกตว่า อ่า จากที่เขาสบประมาทมานะครับ ว่าเฮ็ดแล้วมันสิได้กินบ่นะครับ เนื่องจากมันแห้งแล้งแห้งเนาะในพื้นที่ของลุงเชียน นะครับ ลุงเชียนก็สิใช้เป็นระบบอ่าสปริงเกอร์นะครับ อ่าหดน้ำทั้งปีนะครับ <laughs> มาปีนี้ปีที่ห้านะครับ มันก็ได้กินแล้วละนะครับได้กินหน่วยมันแล้วบักพร้าวเนาะถึงที่ยังบ่ทันได้ขายได้หยังนะครับ มันก็พอมีอยู่มีกินแล้ว
ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ